สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวัง วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม 2566 นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลนำมาฝากเพื่อนๆที่เพื่อนหมด 7 คู่เช่นเคยนะครับ7คู่วันนี้นะครับคู่แรกเป็นที่ไบรตันเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็คู่ที่2เอซีมิลานเจอกับซัสโซโล ยูเวนตุสเจอกับมอนซ่านะครับแล้วก็ลาซิโอเจอกับฟิออเรนติน่านาโปลีเจอกับเอเอสโรม่าเรอัลมาดริดเจอกับเรอัลโซเซียดาดนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายคู่ที่7นะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับแรงนะครับทั้งหมด 7 คู่ก็มีประมาณนี้นะครับส่วนกิจกรรมแจกเงินรางวัล200 บาท ก็ยังมีให้ร่วมสนุกกันเช่นเคยนะครับกิจกรรมติดตามได้ที่ท้ายคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด VIP คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไง ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดตอง S365 นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับเป็นศึก FA คัพระหว่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแข่งขันที่สนามอเมริกันเอ็กเพรสคอมมูนิตี้นะครับบ้านของไบรตันนะแข่งขันในเวลา 20:30 นนะครับ5เกมของไบรตันนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับแพ้เกมเดียวนะแพ้อาร์เซนอล 4-2 นะครับนอกนั้น4เกมติดแล้วนะยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 3 เสมอ1นะครับเกมล่าสุดชนะเสมอทางด้านเลสเตอร์ 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็มีชนะทางด้านลิเวอร์พูล 3-0 ด้วยนะครับรวมไปถึงมิดเดิลสโบใน FA คัพ 5-1 ด้วยนะครับไบรตัน 5 เกมในบ้านนะครับถือว่าฟอร์มก็ไม่ดีเท่าไหร่นะมีสะดุดแพ้ 2 เกมนะครับแพ้แอสตันวิลล่า 2-1 แล้วก็อาร์เซนอล 4-2 นะครับแต่ว่าเกมล่าสุดฟอร์มกลับมาดีแล้วนะครับชนะทางด้านลิเวอร์พูล 3-0 ในบ้านนะครับทางด้านผู้ไปเยือนนะครับลิเวอร์พูล 5 เกมล่าสุดก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับ แบ่งเป็นเสมอ 2 แพ้ 2 ชนะ 1 เกมจาก 5 เกมเท่านั้นเองนะครับชนะทางด้านวูฟแฮมตันในศึก FA คัพนะครับ1-0 เกมล่าสุดเสมอกับเชลซี 0-0 นะครับ 5 เกมออกเยือนของลิเวอร์พูลนี่หนักเลยนะครับแพ้ 3 เกมชนะ 2 เกมนะครับชนะแอสตันวิลล่า 3-1 แล้วก็วูฟแฮมตันใน FA คัพ 1-0 นะครับ3 เกมที่แพ้แพ้ไบรตันเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แมนซิตี้นะครับ2ทีมนี้นะครับเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านไบรตันชนะ 2 แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะ 1 นะครับซึ่งก็คือเกมล่าสุดนะที่ไบรตันเอาชนะได้3-0 แล้วก็เมื่อวันที่ 4 เดือน กุมภาพันธ์ 2021 นะครับก็ไบรตันเอาชนะได้1-0 นะเกมที่ลิเวอร์เอาชนะได้นะครับก็คือวันที่ 12 เดือน มีนาคมนะครับปี 2022 ชนะในบ้านของไบรตันนะครับ2-0 นะครับซึ่งวันนี้นะครับเรทราคาเปิดมาให้ทางด้าน ทีมผู้มาเยือนนะครับตอนแรกก็ต่อเสมอนะแล้วก็ราคาตอนแรกเหมือนจะออกมาต่อปอนะครับแต่ตอนนี้มันราคาเสมอนะครับไม่มีใครต่อใครรองเลยนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกนะครับราคาก็นิ่งกิ๊บเลยนะไม่มีอะไรขึ้นไหลลงนะครับซึ่งวันนี้นะเป็นการเจอกันใน FA คัพนะครับซึ่งเจอกันในลีกเนี่ย ไบรตันก็ทำได้ดีมากๆนะครับซึ่งวันนี้ มาเจอกันใน FA คัพอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ยังเชื่อว่าไบรตันเนี่ยก็ยังน่าจะทำได้ดีอีกเกมหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยไบรตันเนี่ยเล่นดีมากๆนะครับ ยิ่งเกมไหนยิ่งมีแม็กอลิสเตอร์นะพวกที่เป็นแม็กอลิสเตอร์ที่เป็นกองกลางที่มันเล่นดีๆอะครับนั่นแหละเกมมันจะเชื่อมไหลลื่นเลยนะสำหรับไบรตันถ้าใครได้ดูนะครับซึ่ง ลิเวอร์ตอนนี้ยังหาข้อแตกต่างไม่ได้ระหว่างกองหน้านะฮะกองหน้า2ตัวที่ได้มาใหม่ก็ยังหาข้อแตกต่างไม่ได้นะครับซึ่งน่าจะทำการปรับปรุงอีกเยอะมากอยู่นะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าไบรตันไม่แพ้แน่นอนนะครับในเวลา 90 นาทีนะคู่แรกให้ไปต่อข้างด้านไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับมาต่อกันที่คู่ที่2นะครับข้ามฝั่งมาที่ซีเรียอาอิตาลีกันบ้างนะครับเอซีมิลานเจอกับซัสโซโลนะครับแข่งขันที่ซานซีโร่นะบ้านของเอซีมิลานนะครับแข่งขันในเวลา 6 นาฬิกา 18:30 นาทีนะครับเอซีมิลานแข่งไปแล้วทั้งหมด 19 เกมนะครับชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 3 นะครับได้ 35 เสีย 24 มีอยู่ 38 คะแนนอยู่อันดับ 2 ตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้มาเยือนนะครับซัสโซโลแข่ง 19 เกมเช่นกันนะครับชนะ 4 เสมอ 5 นะครับแพ้ 10 ได้ 18 เสีย 29 มีอยู่ 17 คะแนนอยู่อันดับ 17 ตอนนี้นะครับ5เกมล่าสุดของเอซีมิลานเรียกได้ว่าไม่ดีเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่า 5 เกมหลังเนี่ยสถิติ ระดับทีมนี่ไปอยู่อันดับ 12 ได้ไงไม่รู้นะครับแพ้ไป 3 เกมเลยนะครับแล้วก็เสมอ 2 เกมนะครับ2เกมล่าสุดแพ้ให้กับทางด้านลาซิโอ 4-0 แล้วก็อินเตอร์มิลานเนี่ย 3-0 นะครับในบ้าน 5 เกมหลังของมิลานก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับตอนแรกก็ดีๆนะชนะมา 2 เกมติดแล้วก็มีเสมอนะครับแต่ว่า 2 เกมล่าสุดนั้นแพ้เลยนะครับแพ้โตริโน่นะครับในเวลาเสมอกันไป 0-0 ต่อเวลาเป็นโตริโน่เอาชนะได้ 1-0 นะครับแล้วก็เกมล่าสุด เจอกันกับอินเตอร์นะฮะแพ้อินเตอร์ในบ้านไป 3-0 นะครับส่วน 5 เกมของซัสโซโลนะครับ5 เกมล่าสุดของซัสโซโลก็ไม่ดีมากๆเช่นกันนะครับหนักกว่าเอซีมิลานเยอะนะฮะแพ้ 4 เกมชนะเสมอ 1 เกมนะครับยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับเกมล่าสุดเสมอกับมอนซ่านะ 1-1 นะครับ4 เกมที่แพ้ลาซิโอฟิออเรนติน่าแล้วก็ซามโดเรียรวมไปถึงอินเตอร์มิลานด้วยนะครับ5 เกมเยือนของซัสโซโลก็เหมือนเดิมเลยครับแพ้ 4 เสมอ 1 นะเกมล่าสุดเสมอมอนซ่านะครับไล่ไปเลยครับเกมที่แพ้นะฟิออเรนติน่าเอมโปลีโบโลญญาเอมโปลีนะครับที่แพ้นะ แพ้เอมโปลี2รอบนะครับสองทีมนี้เจอกัน5ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านเอซีมิลานชนะ2ซัสโซโลชนะ2แล้วก็เสมอไป1ครั้งนะครับนั่นก็คือเกมล่าสุดที่เจอกันนะเจอกันในซีอาร์นะครับเสมอไป 0-0 กินกันไม่ลงนะครับแล้วก็2เกมนั้นที่เอซีมิลานชนะก็ชนะ 3-0 นะครับแล้วก็มี 2-1 นะแต่เกมที่ซัสโซโลชนะก็เป็น 3-1 แล้วก็ 2-1 เช่นกันนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะเอซีมิลานนะครับต่อค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะครับต่อที่ ลูกครึ่งนะครับก็ ไหลลงมาที่ลูกควบลูกครึ่งหมดแล้วนะครับราคามันแพงเกินไปนะฮะแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกนะครับซึ่งวันนี้ผมว่าเอซีมิลานในบ้านนะ ถึงซัสโซโล จะเป็นทีมที่เคยแบบอยู่กลางตารางหรือหัวตารางนะฮะมีนักเตะดีๆมากมายนะแต่ว่าวันนี้ ไม่ใช่วันนี้ตั้งแต่ฤดูกาลนะเริ่มฤดูกาลมานะเล่นไม่ดีมากๆนะฮะฟอร์มไม่ได้ ตามเป้าเหมือนที่เคยทำได้นะครับซึ่งต่างจากเอซีมิลานนะถึงจะมีฟอร์มที่มันย่ำแย่ในช่วงนี้นะช่วง5เกมหลังนะครับแต่ว่าวันนี้ผมยังเชื่อว่านะเกมนี้น่าจะเป็นเกมเรียกแรงศรัทธาของแฟนบอลแล้วก็ สปิริตของทีมได้นะครับซึ่งลูกควบลูกครึ่งไม่น่ามีปัญหานะฮะวันนี้คู่ที่2ให้ไปต่อทางด้านเอซีมิลานนะครับมาต่อกันที่คู่ที่3ต่อเลยนะครับก็ยังอยู่ในซีเรียอาอยู่นะครับยูเวนตุสเจอกับมอนซ่านะครับแข่งขันที่สนามยูเวนตุสอารีนานะแข่งขันในเวลา 3 ทุ่มนะครับยูเว่แข่งไปแล้วทั้งหมด19เกมนะครับชนะ11เสมอ5แพ้3นะครับได้30เสีย15มีอยู่23คะแนนอยู่อันดับ11ตอนนี้นะถ้าไม่โดนตัดแต้มนะครับน่าเสียดายมากนะสำหรับยูเว่ในฤดูกาลนี้นะไป แม่นะไปเลี่ยงภาษีไปนะซิกแซกนะฮะก็โดนตัดแต้มไปตอนนี้ก็อยู่อันดับ11นะครับก็เดี๋ยวทำแต้มไปใหม่นะฮะคะแนนมันก็ถามว่าห่างเยอะไหมไม่ห่างไม่เยอะนะครับ จากพวกที่จะไปยูโรป้าแล้วก็พวกไปยูฟ่านะ ก็ยังมีลุ้นอยู่นะสำหรับยูเว่นะครับส่วนทางด้านมอนซ่านะครับแข่ง19เกมเช่นกันนะครับชนะ6เสมอ4แพ้9นะครับได้23เสีย28มีอยู่22คะแนนอยู่อันดับ13ตอนนี้นะครับเกมล่าสุดของยูเวนตุสนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะฮะเกมที่แพ้นาโปลี 5-1 นะแล้วก็เกมล่าสุดเสมอทางด้านอตาลันตาใน 3-0 นะฮะแล้วก็มีในโกปาอิตาลีด้วยนะครับเคยเจอกับมอนซ่ามาทีหนึ่งนะชนะมอนซ่าไป 2-1 นะครับทางด้านยูเว่ในบ้านบ้างนะครับยูเว่ในบ้าน5เกมล่าสุดนี้ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ3เสมอ2นะครับเกมล่าสุดเสมออตาลันตานะแล้วก็มีชนะทางด้านมอนซ่าด้วยนะครับ แล้วก็ชนะอูดิเนเซ่นะครับ2เกมที่ เป็นเกมกระชับมิตรนะครับสตองดาลีแอดนะเสมอไป 1-1 นะครับแล้วก็ลิเยกาเนี่ยชนะมา 1-0 นะครับทางด้านมอนซ่านะครับ5เกมล่าสุดของมอนซ่านะครับเสมอ3ชนะ1แพ้1นะฮะแพ้ทางด้านยูเว่นะฮะแล้วก็มีชนะทางด้านโคเมเนเซ่ 3-2 นะครับ3เกมที่เสมอฟิออเรนติน่าอินเตอร์มิลานแล้วก็ซัสโซโลนะครับ5เกมออกเยือนของมอนซ่า ชนะ2แพ้2แล้วก็เสมอ1นะฮะเสมอฟิออนะเกมที่แพ้ยูเว่แล้วก็ลูกาโน่นะฮะ2ทีมนี้นะครับเคยเจอกัน3ครั้งนะฮะมีในบอลถ้วยโกปาอิตาลีคือเกมล่าสุดนะครับชนะกันมา 2-1 แล้วก็ในบอลลีกซีเรียอานะเป็นมอนซ่า ชนะยูเว่ 1-0 นะครับแล้วก็มีเกมอีกเกมหนึ่งนะฮะเป็นเกม เบอร์คูลอสติโทฟี่นะครับเป็นบอลถ้วยเขาน่าจะเป็นของอิตาลีนะก็เป็นทางด้านยูเว่เอาชนะได้ 2-1 นะฮะซึ่งเรทราคาวันนี้นะฮะเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะครับยูเวนตุสต่อที่1ลูกนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมว่ายูเว่นะน่าจะต้องการแต้มมากๆนะครับน่าจะต้องการแต้มแบบทำแต้มให้ไปอยู่ที่เดิมที่เคยโดนหักแต้มลงมานะฮะโดนหักแต้มมา15แต้มนะแต่ว่ามันก็จะไม่จบนะฮะเพราะว่าทางยูเว่ก็จะมีทางการยื่นอุทธรณ์อยู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามทำแต้มต่อไปอยู่นะครับสำหรับยูเว่นะหนึ่งลูกวันนี้ไม่น่าเป็นปัญหานะสำหรับยูเว่นะครับซึ่งเจอมอนซ่าด้วยนะเป็นทีมที่ เป็นน้องใหม่ที่กำลังเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแต่ก็เป็นทีมดีทีมหนึ่งที่เล่นดีนะฮะถ้าเฉพาะในบ้านนะเล่นเหนียวมากนะสำหรับมอนซ่านะครับแต่วันนี้ออกมาเยือนผมมองว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับซึ่ง1ลูกของยูเว่วันนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับให้ไปต่อทางด้านยูเว่เลยนะครับมาต่อกันที่คู่ที่ 4 ต่อเลยนะครับก็ยังอยู่ในซีรีอาอยู่นะครับวันนี้เน้นซีรีอากันหน่อยนะฮะลาซิโอเจอกับฟิออเรนติน่านะครับแข่งขันที่สนามสตูดิโอโอลิมปิโกนะครับบ้านของลาซิโอนะแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนตรงเลยนะครับลาซิโอแข่งมาทั้งหมด19 เกมนะครับชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับได้ 35 เสีย 15 มีอยู่ 37 คะแนนอยู่อันดับ 3 ตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้มาเยือนฟิออเรนติน่านะครับแข่ง 19 เกมเช่นกันนะครับชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 8 นะครับได้ 21 เสีย 25 มีอยู่ 23 คะแนนอยู่อันดับ 12 ตอนนี้นะครับเกมล่าสุดของลาซิโอนะครับแพ้ 1 เสมอ 1 ชนะ 3 นะครับซึ่งชนะมา 3 เกมติดแล้วนะครับเกมล่าสุดชนะทางด้านเอซีมิลาน 4-0 โบโลญญา 1-0 แล้วก็ซัสโซโล 2-0 นะครับเรียกได้ว่า 3 เกมล่าสุด clean sheet ทั้ง 3 เกมเลยนะครับ5เกมในบ้านของลาซิโอนะฮะก็ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เช่นกันนะครับเกมที่แพ้เนี่ยแพ้ทางด้านซาแดนทิตาน่านี่ 3-1 นะฮะแต่ว่า 4 เกมมาแล้วนะที่เล่นในบ้านไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะมอนซ่า 1-0 นะครับเสมอเอโปลี 0-0 โบโลญญาเนี่ย 1-0 แล้วก็รายเกมล่าสุดนะครับที่เล่นในบ้านเจอกับเอซีมิลานนะครับ ชนะเอซีมิลานได้ 4-0 นะครับทางด้านฟิออเรนติน่าผู้มาเยือนนะครับ5เกมล่าสุดเสมอ 1 ชนะ 2 แพ้ 2 นะครับแล้วก็คือแพ้มา 2 เกมติดแล้วนะซึ่งก็คือแพ้ในลีกด้วยนะครับแพ้ทางด้านฟิออเรนติน่านี่ 1-0 นะครับโรม่านี่ 2-0 นะครับ แล้วก็ 2 เกมที่ชนะนะครับชนะซานวาเรีย 2-1-0 แล้วก็ซัสโซโล 2-1 เสมอมอนซ่า 1-1 นะครับพอเจอทีมใหญ่เมื่อไหร่เป๋ทันทีนะสำหรับฟิออเรนติน่าในฤดูกาลนี้นะครับ5เกมออกเยือนของฟิออเรนติน่านะครับแพ้ 2 ชนะ 3 นะครับเกมล่าสุดแพ้โรม่าเนี่ย 2-0 นะครับแต่ว่าเกมที่ชนะเนี่ยมันเป็นชนะการกระชับมิตรนะครับมีทางด้านบาสเตียเนี่ย 2-1 ดอร์ทมุนด์ 2-0 แล้วก็อาเลโซเนี่ย 4-1 นะฮะที่ชนะไปนะแต่ว่า เจอในลีกเมื่อไหร่เนี่ยแพ้เป็นเกมล่าสุดนะที่เจอเล่นในลีกก่อนที่จะกระชับมิตรนะครับก่อนที่จะกระชับมิตร3เกมนะเป็นเจอเอซีมิลานนะ 2-1 แพ้ไปนะครับ2ทีมนี้นะครับเจอกัน5ครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านฟิออเรนติน่าชนะ1ครั้งแล้วก็ลาซิโอชนะ4ครั้งนะครับไม่เคยออกเสมอเลยนะบอลคู่นี้นะครับเกมล่าสุดเป็นลาซิโอเอาชนะได้ 4-0 นะครับแล้วก็ง่ายๆคือ3เกมมาแล้วนะฮะตั้งแต่ปี 2021 มาเลยนะครับ ฟิออเรนติน่าสู้ลาซิโอไม่ได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะฮะแล้วก็ยิงลาซิโอไม่ได้มาแล้วอ่ะ3เกมที่เจอกันนะฮะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ คือ นู่นเลยปี 2021 นะครับลาซิโอชนะ 1-0 แล้วก็ 22 ลาซิโอชนะ 3-0 เกมล่าสุดวันที่ 10 นะครับวันที่ 11 เดือน 10 เดือน 2022 นะเจอกันล่าสุดฟิออเรนติน่าเอาชนะได้คาบ้านของฟิออเรนติน่านะครับ4-0 นะครับซึ่งวันนี้นะครับเรทราคาเปิดมาให้ทางด้าน ลาซิโอนะครับต่อไม่ค่อยแพงด้วยนะต่อถูกนะฮะต่อที่ปอปอนะครับแล้วก็ราคาไหลไปที่ครึ่งลูกนะราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมว่าฟิออเรนติน่าเนี่ยเป็นทีมที่ดีอยู่ทีมหนึ่งคือไม่น้อยหน้าใครนะครับแต่ว่า ฤดูกาลนี้นะตั้งแต่ผมสังเกตดีๆนะฮะเจอพวกมอนซ่าพวก ขนาดมอนซ่ายังชนะไม่ได้เลยนะฮะเจอแค่จะชนะก็คือพูดนู่นเลยนะฮะพวกท้ายตารางเลยนะพวกซัสซอโลซามโดเรียอะไรพวกนั้นเลยนะถึงจะชนะได้นะครับแต่พอเจอพวก โตริโนเอมโปลีพวกอูดินิเซ่ที่มันทีมพอวัดพอเหวี่ยงเนี่ย ฟิออจะเปะทันทีเลยนะครับซึ่งวันนี้มาเจอลาซิโอที่เล่นดีมากๆเลยนะครับเป็นทีมใหญ่ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมว่าฟิออเรนติน่าในบ้านทำลาซิโอในบ้านนี้ทำได้นะฮะราคาไม่แพงด้วยนะ1ลูกก็กินแล้วนะครับซึ่งวันนี้คู่ที่4เนี่ยให้ไปต่อทางด้านลาซิโอนะครับมาต่อที่คู่ที่5นะครับนาโปลีเจอกับ AS โรม่านะครับแข่งขันที่สนามสตาดิโอดิเอโกอาร์มาโดมาราโดน่านะครับบ้านของนาโปลีนะแข่งขันในเวลา 2:45 น.นะครับนาโปลีแข่งไปแล้วทั้งหมด19เกมนะครับชนะ16เสมอ2แพ้1นะครับได้ที่16เสีย14มีอยู่50คะแนนนะครับเรียกได้ว่าทำแต้มห่างอันดับ2นี่โอ้โหหลายแต้มเลยนะครับน่าจะ แทบจะการันตีแชมป์เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยละกันนะฮะถ้ายังฟอร์มแบบนี้อยู่นะครับสำหรับนาโปลีในฤดูกาลนี้นะครับทางท่านผู้มาเยือนนะครับโรม่าแข่ง19เกมเช่นกันนะครับชนะ11เสมอ4แพ้4นะครับได้25เสีย16มีอยู่37คะแนนอยู่อันดับ5ตอนนี้นะครับ5เกมล่าสุดของทางด้านนาโปลีนะครับแพ้2ชนะ3นะครับ1เกมที่แพ้เนี่ยเป็นศึก โกปาอิตาลีนะแพ้โคเมนินเซ่นะครับเสมอในเวลา 2-2 ต่อเวลาเป็นนาโปลีแพ้ไปนะครับแล้วก็แพ้อินเตอร์ 1-0 ในศึกซีเรียอานะครับแต่ว่าเกมล่าสุดชนะทางด้านซาเลนติน่าได้2-0นะครับนาโปลีในบ้าน5เกมล่าสุดนะครับแพ้3ชนะ2เกมนะครับชนะทางด้านยูเวนตุสนี่ 5-1 แล้วก็อูดินิเซ่ 3-2 นะครับเกมที่แพ้มันเป็นเกมเล็กนะฮะเกมที่แพ้เกมล่าสุดก็คือโคเมเนเซ่เนี่ยเป็นโกปาอิตาลีเป็นบอลถ้วยที่ ผมก็ไม่แน่ใจว่า นาโปลีตั้งใจ rotation นักเตะที่จะไม่เอาถ้วยนี้หรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าอีก2เกมที่แพ้เนี่ยแพ้ลิวแล้วก็แพ้บิยาโดลิดนะครับบิยาลิวนะครับเป็นการกระชับมิตรกันเฉยๆนะครับแล้วก็5เกมของโรม่านะครับ5เกมล่าสุดของโรม่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับเสมอ1เกมชนะ4เกมนะครับซึ่งก็คือ3เกมล่าสุดเนี่ย clean sheet นะฮะไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียวนะครับเกมล่าสุดเจอสเปเซียชนะสเปเซียมา 2-0 ฟิออร์เนี่ย 2-0 เช่นกันนะครับแล้วก็ในโกปาอิตาลีนะ ชนะเจนัวมา 1-0 นะครับทางด้าน5เกมเยือนของ โรม่านะครับเน้นไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะฮะเสมอ3เกมชนะ2เกมนะครับชนะเวโรนาฮะ 3-1 แล้วก็สเปเซีย 2-0 3เกมเสมอมิลานนะฮะ 2-2 แล้วก็ ไปกระชับมิตรกับทางด้านนาโกย่าแคมปัสนะครับเสมอกันไป 0-0 นะแล้วก็มีซัสโซโลนะครับเสมอกันไปซัสโซโลเลย 1-1 นะฮะสองทีมนี้นะครับเคยเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดนะเป็นนาโปลีชนะ 3 แล้วเสมอกันไป 2 เกมนะครับ โรม่าไม่เคยชนะทางด้านนาโปลีได้เลยนะนอกจาก5เกมหลังมาแล้วนะครับยังไม่ชนะได้เลยนะแต่ว่าจะเป็นสกอร์ต่ำซะส่วนใหญ่นะครับเป็น เกมล่าสุดนู่นเลยนะไว้เป็นเกมหลังสุดนู่นเลยนะครับเมื่อ 2020 นะที่มีสกอร์สูงแค่เกมเดียวนะครับก็คือนาโปลีชนะไป 4-0 นะครับ ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นนาโปลีนะเมื่อวันที่ 24 เดือน 10 นะครับปี 2022 เป็นนาโปลีชนะไป 1-0 นะครับซึ่งวันนี้นะฮะเจอกันในบ้านของนาโปลีนะเรทราคาเปิดมาให้ทางด้านนาโปลีเนี่ยต่อก็ถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่พอสมควรนะฮะมันขึ้นครบลูกอะนะก็ยังมีสิทธิ์ไหลไปที่ 1 ลูกได้นะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะฮะ วันนี้ผมว่านาโปลีเนี่ยถ้าจะชนะนะชนะแค่ 1 ลูกนะฮะผมมองแบบนี้นะไม่งั้นก็ออกเสมอไปเลยนะบอลวันนี้นะมันสูสีกันจะจัดนะแล้วก็นาโปลีเนี่ย เขาเรียกว่าไงอะแต้มมันค่อนข้างห่างนะมัน50แต้มกับ30กว่ามันห่างกันเกือบ หลายแมตช์อะเอาง่ายๆกว่าจะตามทันนะฮะแต่วันนี้ก็เล่นในบ้านก็น่าจะ เต็มที่แหละของนาโปลีนะแต่ก็โรม่าก็มาเต็มที่เหมือนกันนะเพราะว่าต้องการพื้นที่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งวันนี้ผมว่า ครึ่งลูกของ นาโปลีนะ ก็ยังน่าจะทำได้อยู่นะครับแต่ว่าผมที่ทีเด็ดเลยนะที่ผมจะให้ไปนะผมให้ไปทางด้านสกอร์ต่ำนะฮะผมว่าวันนี้คู่เนี่ยต่ำแน่นอน 100% นะฮะซึ่งถ้าใครจะไปแฮนดิแคปนะผมยังเชื่อว่านาโปลีน่าจะทำได้อยู่นะผมว่าแบบนี้นะครับ1ลูกของนาโปลีน่าจะทำได้อยู่นะแต่ว่าไม่สูงแน่นอนภายใน2ลูกครึ่งเนี่ยไม่สูงแน่นอนนะสำหรับคู่นี้นะครับคู่ที่5นะให้ไป ทางด้านสกอร์ต่ำนะฮะแล้วก็แนะนำถ้าแฮนดิแคปนะแนะนำให้เป็นเจ้าบ้านนาโปลีนะครับมาต่อกันที่คู่ที่6ต่อเลยนะครับข้ามฝั่งมาที่ลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับเรอัลมาดริดเจอกับเรอัลโซเซียดาดนะครับแข่งขันสนามซานติโอ BW นะครับบ้านของเรอัลมาดริดนะแข่งขันในเวลา 3:00 นะครับเรอัลมาดริดแข่งไปแล้วทั้งหมด17 เกมนะครับชนะ13เสมอ2แพ้2นะครับได้38เสีย16มีอยู่41คะแนนอยู่อันดับ2ตอนนี้นะครับก็แต้มห่างกับทางด้านบาร์เซโลนา3แต้มนะครับก็แค่ถ้าเกมนี้ชนะได้นะก็จะขึ้นไปเทียบเท่ากับทางด้าน บาร์เซโลนานะมี44คะแนนเท่ากันนะแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ย ลูกได้เสียมันแย่กว่านะฮะบาร์เซโลนาเสียน้อยมากนะครับแล้วก็ผู้มาเยือนนะครับเรอัลโซเซียดาด แข่ง18เกมนะครับแข่งมากกว่า1เกมนะครับชนะ12เสมอ2แพ้4ได้28เสีย18มีอยู่38คะแนนอยู่อันดับ3ตอนนี้นะครับ5เกมล่าสุดของเรอัลมาดริดนะครับแพ้1เกมนะแพ้ให้กับทางด้านบาร์เซโลนา 3-1 ในศึกสเปนคลับนะครับก็เป็นทางด้านบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ไปนะแล้วก็3เกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะบียาร์เรอัลนะครับรวมไปถึงแอดมินแบบบิเบาแล้วก็ โคปาอิตาลีเนี่ย เสมอกับแอตเลติโกมาดริดในบ้านมา 1-1 ในเกมโคปา เดเลนะครับแต่ว่าต่อเวลาไปก็เป็นเรอัลมาดริดเอาชนะได้ 3-1 นะครับ5เกมล่าสุดในบ้านของเรอัลมาดริดนะครับชนะ4เกมแล้วก็ แพ้ไป1เกมนะครับแพ้บาร์ซ่านะเกมล่าสุดชนะเรอัลมาดริดนะ ชนะแอตมาดริดนะครับแล้วก็มีชนะทางด้านวาเลนเซียด้วยนะครับรวมถึงกาดิสแล้วก็มีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเซลติกด้วยนะครับทางด้านผู้มาเยือนกันบ้างนะครับเรอัลโซเซียดาด5เกมล่าสุดชนะ4เกมแพ้1เกมนะครับตอนแรกก็ชนะมาได้ดีนะฟอร์มชนะมา4เกมติดนะครับแต่ว่าเกมมาฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับบาร์เซโลนาในโกปาในศึกโคปาเดเลนะครับ1-0 นะครับ5เกมเยือนของ เรอัลโซเซียดาดครับเช่นกันเลยนะครับชนะมาดีๆนะชนะมา4เกมติดนะครับแล้วก็มาสะดุดแพ้ให้กับบาร์เซโลนา 1-0 นะครับ2ทีมนี้นะครับเจอกัน5ครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านเรอัลมาดริดชนะ3เกมแล้วก็เสมอไป2เกมนะครับเกมล่าสุดเจอกันในบ้านของเรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดเอาชนะได้4-1นะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะ เจอกันมา5ครั้งนะครับเรอัลโซเซียดาดไม่ว่าจะฟอร์มดีแค่ไหนนะก็ยังไม่สามารถชนะเรอัลมาดริดได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้เจอกันในบ้านของเรอัลมาดริดนะครับเหรียญราคาเปิดมาทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ยตอนแรกเปิดมาที่เรอัลมาดริดต่อลูกหนึ่งนะฮะแล้วก็ราคาไหลลงที่ครึ่งควบลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกสำนักเลยนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่ง3ราคาก็ไหลลงเช่นกันนะสูงต่ำไหลลงที่2ลูกครึ่งนะฮะซึ่งวันนี้มันแหมนะมันออกได้หลายทางนะครับ เรอัลโซเซียดาดก็ฟอร์มดีมากๆนะฮะเรอัลมาดริดก็ฟอร์มดีมากๆเช่นกันนะฮะแล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยแข่งน้อยกว่า1เกมนะคือต้องการแต้มที่จะทำคะแนนเนี่ย เรียกว่าไงอะไปเทียบเท่ากับไปกดดันบาร์ซ่าให้ได้นะเพราะว่ามันแข่งเท่ากันกับบาร์ซ่านะครับมันแข่ง17เกมเท่ากันนะครับถ้าเกมนี้ชนะก็จะไปแต้มเสมอกันแต่ว่าลูกได้เสียมันแย่กว่าแค่นั้นเองนะฮะซึ่งวันนี้นะได้เล่นในบ้านด้วยนะครับทุกอย่างมันเป็นใจให้กับเรอัลมาดริดมากๆนะครับซึ่งวันนี้ผมว่าเรอัลมาดริดในบ้านเนี่ย วันนี้น่าจะใส่สุดเหมือนกันนะครับนักเตะนักเตะเนี่ยก็น่าจะ จัดเต็มแน่นอนนะครับวันนี้คู่ที่6นะฮะให้ไปต่อทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเรามาต่อกันที่คู่ที่7เป็นคู่สุดท้ายกันเลยนะครับข้ามฝั่งมาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเจอกับแรงนะแข่งขันที่สนามปาร์คเดแปลงนะครับบ้านของปารีสนะครับแข่งขันในเวลา 02:45 น.นะครับปารีสแข่งไปแล้วทั้งหมด19 เกมนะครับชนะ15เสมอ2แพ้2นะครับได้48เสีย14มีอยู่47คะแนนอยู่อันดับ1ตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้มาเยือนนะครับแรงแข่ง19เกมเช่นกันนะครับชนะ5เสมอ10แพ้4ได้21เสีย23มีอยู่25คะแนนอยู่อันดับ11ตอนนี้นะครับ5เกมล่าสุดของทางด้านปารีสนะครับแพ้เกมเดียวนะครับแพ้ให้กับทางด้านแลนนะ 1-0 นะครับนอกนั้น4เกมชนะหมดเลยนะครับเกมล่าสุดเจอกันในบอลถ้วยน่าเจอกับเปเดคาเซลนะครับชนะมา 7-0 เลยนะครับแล้วก็มีกระชับมิตรกับทางด้านออนาเซอร์นะบ้านของ เรียกว่าไงอ่ะบ้านของออนาเซอร์นะ เขาจับคู่ให้กับโรนัลโดเจอกับเมสซี่นะฮะก็เป็นทางด้านปารีสชนะมาได้ 5-4 นะอันนั้นก็เป็นทางด้าน โรนัลโดนะฮะยิงไป3ลูกป่ะหรือว่า2ลูกน่าจะยิงไป2ลูกนะครับที่มีลูกโทษลูกหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ เยอะมากๆนะทั้งมันเป็นเกมที่สนุกนะฮะมันเป็นเกม entertain มากเกม entertain น่าดูนะฮะเอ็มบัปเป้รามอสพวกนี้นะแล้วก็เมสซี่ได้ยิงหมดเลยนะครับแล้วก็5เกมในบ้านของปารีสนะครับ5ฟอร์มล่าสุดในบ้านเนี่ยดีมากๆนะครับชนะมา5เกมแล้วนะครับเกมล่าสุดชนะทางด้านอังเกิลเนี่ย 2-0 นะครับแล้วมีสตาร์บุกด้วยนะ 2-1 นะครับทางด้านผู้ไปเยือนนะครับแรงนะ5เกมล่าสุดถือว่าฟอร์มดีมากเช่นกันนะครับชนะ3เกมเสมอ2เกมนะครับเกมล่าสุดเจอกันในบอลถ้วยนะเจอกับเรด ฮาบิทนะครับชนะมา 3-0 นะครับเสมอนีส 0-0 นะครับ5เกมออกเยือนของแรงก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับเสมอ2เกมชนะ3เกมนะครับเกมล่าสุดก็นั่นแหละครับชนะทางด้านเรดฮาบิทนะ 3-0 นะครับมีอาจาชิโอด้วย 1-0 นะครับ2ทีมนี้นะครับเจอกัน5ครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านปารีสชนะ4เกมเสมอกัน1เกมนะครับซึ่งก็คือเกมล่าสุดนะที่เสมอกันนะครับเสมอกัน 0-0 กินกันไม่ลงนะครับแต่ว่าหลังนั้นจากนั้นนะครับ4เกมหลังนั้นปารีสตบหมดเลยนะครับ 4-0 2-0 4-0 2-0 นะครับซึ่งวันนี้นะครับเจอกันในบ้านของปารีสอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาเปิดมาค่อนข้างที่จะ สูงอยู่พอสมควรนะครับให้ทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยต่อที่ตอนแรกเปิดมาที่2ลูกลูกครึ่งควบ2นะครับไหลขึ้นไปที่2ลูกแล้วก็ไหลลงมาที่2ลูกครึ่งควบ2เช่นเดิมนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับราคายังนิ่งนะราคาแบบว่า ไม่ไหลขึ้นไหลลงนะสำหรับราคาสูงต่ำนะครับซึ่งวันนี้ผมว่าปารีสเนี่ยดีจริงนะฮะฟอร์มนี้มากๆแต่ว่าแรงก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับซึ่งลูกครึ่งควบ2ของทางด้านปารีสเนี่ยนะผมมองว่าทางด้านแลนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับผมว่าถ้าแพ้เนี่ยก็แพ้ไม่เกิน1ลูกอะเอาง่ายๆนะสำหรับแรงนะมันก็ฟอร์มดีมากๆเช่นกันนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับซึ่งวันนี้นะฮะคู่ที่เกียรติคู่ท้ายให้ไปลองทางด้านแรงนะครับขอสวนหน่อยละกันนะครับส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมเราใช้คู่ไบรตันและก็ลิเวอร์พูลนะครับเพียงแค่คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ผมนะว่าระหว่าง2ทีมนี้ทีมใดจะเป็นทีมชนะนะครับเพียงแค่นั้นเองนะคอมเมนต์แล้วก็แคปรูปมาส่งที่ LINE @น้อง S365 นะครับเพียงแค่นั้นเองนะก็จะมีส่วนลดชิงเงินรางวัล2บาท10รางวัลต่อวันแล้วนะครับง่ายๆฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ฝากกันไปด้วยนะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะว่าทั้งหมด7คู่ที่ให้ไปนี่มีอะไรกันบ้างนะครับคู่แรกไบรตันเจอลิเวอร์พูลนะครับผมให้ไปเสมอทางด้านไบรตันนะครับคู่ที่2เอซีมิลานเจอซัสโซโลนะครับผมให้ไปต่อเอซีมิลานนะคู่ที่3ยูเวนตุสเจอกับมอนซ่าให้ไปต่อยูเวนตุสคู่ที่4ลาซิโอเจอฟิออนะผมให้ไปต่อทางด้าน ให้ไปต่อทางด้านลาซิโอนะครับ คู่ที่ เท่าไหร่นะคู่ที่5นะฮะนาโปลีเจอกับโรม่าผมให้ไปทางด้านสกอร์ต่ำนะฮะแล้วก็ให้ในแคปถ้าใครอยากเล่นก็แนะนำไปที่นาโปลีนะครับ คู่ที่6เรอัลมาดริดเจอกับเรอัลโซเซียดาดนะครับผมให้ไปต่อทางด้านเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็คู่ที่ 7 คู่สุดท้ายปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเจอกับแรงนะผมให้ไปลองทางด้านแรงนะครับทั้งหมด 7 คู่ก็ครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับบทวิเคราะห์วิจารณ์ถูกใจชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสุรชัยด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบแนวทางการวิเคราะห์ก็ส่วนได้นะครับแต่ว่าก็ขอรบกวนหน่อยละกันนะฮะ ถึงเราจะทัศนคติไม่ตรงกันนะความคิดไม่ตรงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสุรชัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูบอลให้สนุกขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ